มามามาพี่น้องเอ้ย บาดนี้กินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งยามเที่ยงๆ เด้อ มาเด้อ อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากฮุงพี่น้องเอ้ย ต้นหมากฮุงอยู่หลังบ้าน อยู่แคมเฮือนของครูปัดเองเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเที่ยงๆ เนาะ นี่พี่น้อง ต้นหมากนาว ต้นหมากนาวถือว่าอันน่ะสุกหลายแล้ว หมากนาวนี่ก็ได้ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูส้มตำพี่น้องเอ้ย สะออนหมากนาวออกมากะ โอ้โธ่ โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หมากนาวนะพี่น้อง เพิ่นเด้ กะถือว่าดีไปอีกแบบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มีต้นหมากนาวนี่ก็ได้ เฮากะบ่ได้ซื้อเนาะ กะถือว่าลดรายจ่ายลงไปหลายสมควรอยู่ เพราะว่าถ้าบ่มีนี่ก็ไปซื้อนั่น เขาเจ้าก็ขายแพงๆ ได้พี่น้อง ถ้าว่าเฮาบ่มีหั้นนะ อันนี้นะเฮามีแน่น่ะก็ขายแน่ ก็บ่ได้ซื้อนี่ อันนี้เป็นหมากนาว บ่แม่นหมากนาวสีได้พี่น้องเอ้ย เอิ้นหมากนาวหยังแม่อันนี้ หมากนาวธรรมดานี่นะ บ่แม่นหมากนาวสีดอกเนาะ บ่แม่นหมากนาวเขียวหั้นนะ ก็ถือว่า ช่วงนี้เพิ่นก็สุกหลายแล้วล่ะ หมากนาวก็ ถามว่ามีคนสั่งไหม ถามแล้วก็ปิดขายนำอยู่ได้พี่น้อง เทื่อละ 10 พัน 20 พัน จังซี่ล่ะ อันนี้แม่นอยู่หลังบ้านเนาะ สิเฮ็ดเมนูตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง นั่นเด้ บักหุ่งอยู่คือ บักหุ่งก็อยู่แคมเฮือนเฮาเอง สบายอยู่ อยากกะต่อยปิดลงมาเลย ปิดลงมาตำเลยนะพี่น้อง สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น FC อยู่ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันมื้อนี้เนาะ กะช่วงบรรยากาศตอนเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะมาทักทาย FC ทุกทุกท่านฝากความคิดฮอดคิดถึงเบิดสมองสู่ที่คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยกะบ่ได้ลงคลิปหลายวันเนาะมื้อนี้ก็เลยจะมาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าพี่น้องเอ้ย กะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปเบิดเนาะสู่บอนสู่ที่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบ หลาย บอนหลายที่หรือว่าหลายๆคนเนาะกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานแต่ว่าช่วงนี้เนาะตอนเที่ยงแม่น้องมินตากะ พักเวียกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูตำมังฮงมื้อนี้นะ พอดีว่า รู้สึกว่าอยากกินส้มหั้นนะพี่น้องเอ้ยเฮากะ มีต้นหมักฮงอยู่ข้างเฮือนนี่แหละก็เลยเอาลงมาตำสู่เด็กๆกิน ตอนเที่ยง กะบรรยากาศกะเงียบๆพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้แล้วให้แล้วหน้าแล้วแต่ว่าคนเขาเจ้ากะไป เวียกไผลาวคือเก่าเนาะ ก็คืออยู่ใน หมู่บ้านช่วงนี้กะ เขาเจ้าก็มีเวียกเฮ็ดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยก็ไปปลูกต้นวิกนะพี่น้องต้นวิกต้นอ้อยเนาะ ก็พากันไปเวียกไผลาวมื้อนี้กะทาง บ่นะเพิ่นกะ ไป เฮ็ดเวียกน้ำลุงเพิ่นเนาะลุงเพิ่นชวนไปเฮ็ดเวียกน้ำไปอะนะ ย้ายเหล้ายกเหล้าหั่นนะพี่น้องเอ้ยเคลื่อน เขาเจ้าอะนะยกเหล้าย้ายเหล้าเนาะ ลุงเพิ่นชวนไปก็เลยไปน้ำเพิ่น ใส่ลูก เอามินตา ย่ำหมองหงตามก่อนพี่น้องเลย เอาให้น้องในลูกละ มื้อนี้นะอากาศนะว่าหนาวก็บ่หนาวพี่น้องเลย ย่ำหมองหงตาม <laughs> ให้น้องในโทรศัพท์เจ้าในลูก มื้อนี้สิตำมานา มังฮงพี่น้องเอ้ยสิตำส้มตำสู่ เด็กๆกินตอนเที่ยงๆบรรยากาศอยู่ตามบ้านนอกคอกนาพี่น้องเอ้ยเงียบเงียบมื้อนี้ก็ได้ เงียบคือเก่าเด้อเนาะ
เขาตายที่ เขาไม่ตาย เขาตายเป็นพวกมากเนาะ
เบิดมื้อ พอดีว่า คึมๆพี่น้องเลย แม่หมกทั่วมาแต่ใช่ไหมเพื่อนบ่ยุ่งบ่ แม่หมกทั่วงาน มืดแห้งแค่นั้น
แม่มันไปหากาอ้อยแม่เพิ่นติ ไปหาเงินกาอ้อยโอ้ย
มามามาใกล้อยู่ว่าเห็นอยู่ว่า
อืม
ตำมังหงเด้อบ้าน มาพี่มาเห็น ตำมังหงรอบเที่ยง เอาแบบเชิญตาวาบวาบเลยนะ
คนบ้านเฮา มันบ่มีน้ำบ้านน้ำเมืองสมอสิมีมาบ้านอยู่หน้ากับสมอคนตายไปเลย
แม่เฒ่าตามหาคนว่ะ
ไม่ตายไปเบิดคนก็ได้บ่มีมาบ้านก็บ่มีไปหน้าก็บ่เห็น <laughs> ถ้าเขาอยู่ใส่เขาอยู่ดงอยู่ป่าบ่ไม่ไรเขาไปหาปลูกอ้อปลูกอ้อไปหาเงิน เออเป็นไง
เอาบ่วงให้แม่นะลูก
อืมอืมอืม
เอาบ่วงให้แม่ เป็นแต่แซ่บอยู่ได้แต่มะฮุ่งนี่ไม่ได้กินแต่โดนแล้ว อาหารบ้านเฮาเหนือเกี่ยวไปวนมาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่มะฮุ่งโดนๆแล้วก็มาเกี่ยวมากินอีกแต่มะฮุ่ง
เมื่อวานนั่นพูดของคุณ
ฮะ
เมื่อวานนั่นพูดของคุณ
นอนเทิงเลย ป้าไป
ไปชวนก็ปลูกทั่วเป็นก็สวนนะ ไปขุดอาหารแล้วขวดแทนนี่นะมันคือแม่
ตัวใดตัวใดแม่
สวนนี่แหละสวนสีเหลืองนะ
ชวนตัวใด
สวนที่ทั่วไว้นี่แหละ ที่ทั่วไว้นี่แหละพักเถอะสวน มันต้องดูเนี่ยสวนมะม่วง มันไปนั้นแหละ
เออสวนนันเทียงฮะบ่นะ
น้ำเลยมาปลูกทั่วไปที่เรื่อง
เออเฮ็ดจุดอก เต้าพี่น้องเอ้ยบาด
มาใช้เขียนเสื้อกระเจียวมันใช้ขายห้อยสุบอนขาย
คือเฮานั่นแหละ การหอย
ที่ไปทางใดเนาะไปเลยหาได้เป็นยังไง
จังหวัดสิเพชรไปจังงวดตัวได้ไหม
มันก็ลองนั่นเลยที่หนูมาบ้านมาเมืองนั่นแหละ
เอา
มานอนเฮีย
งวดก็ลองขึ้นมาอยู่คืนนี่
ไปเมื่อยไหม
ต้องจะแซ่บแซ่บ แซ่บจ้าจะแซ่บ
ก้าวผมร่วมถึงหัวก็ได้เอา นี่จะไปคนที่คนแดนแล้ว
ชิมค่ะ พี่น้องเอ้ยบาทนี้มากินตามมังหงน้ำกันเรียบร้อยเรียบร้อย
รักเราไปที่รักให้เนาะ
ว้าวหลานฟ้าแฝดมากินน้ำวะนี่ใส่คนใดปานเงินปานทองสบายดีป้าลุงก่อนลูกถูกยาก่อน
สวัสดี สวัสดี
สบายดีป้าลุง
โอเค
ไอแฝดมากินข้าวน้ำวะนี่
ปันดำปันทองปันดาวทอง
ปานเงินปานทอง
ดาวทองดาวดำ
ใส่คนใดปานทองลูกคนใดปานทอง
อันนี้ปันทอง อันนี้ปันเงินเอ้า
ปานเงินปานทอง
อันบักอายว่าบัดกูใหญ่กูมีเงินหลาย
ปานเงิน ปานทอง
เป็นจังไดบ่เผ็ดบ่ลูกบ่เผ็ดบ่
ดาวทอง ดาวทอง
บอ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอ่ะใส่คุณหมอหน่อยนี่แซ่บบ่
สบายเลย
เหมือนเมิดเด้อพี่น้องเอ้ยเหมือนเมิด อยู่ในเฮือนในบ้านพากันกินข้าวมาเด้อมากินน้ำกันตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องเอ้ยยามเที่ยง
อืม
อันนี้ขัว เนื้อหมู มามามาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ กินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งยามเที่ยงเที่ยงเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดสุขุสุคน ไอ้แฝดใส่เข้ามาไหมลูกพี่มามานั่งพี่กินข้าวน้ำกัน
น้ำมันกินเอาบ่
ฮะ น้ำจิ้ม เอาแบบ ฮ้อนท้องวาบๆเลยแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใด บ่เคยกินนี่วาบๆเลยแหละ นะนั่งลงถ้ากันยืนกินว้าทุกคนจะแซ่บเลย ไปบ้าน
เขาว่าให้จงให้เขาของน่ะ
นี่เด้ข้าวนี่จกเลย
แล้วเพิ่งจะหันได้
ใจเย็นๆก่อน
บ่ได้ก็ไปกินน้ำอีกตัวน่ะ
เพชรเหรอ
อ๋อ
เผ็ดบ่
กินน้ำอีกไง
ใจเย็นๆก่อนละ
ร้านเผ็ดแล้วอ่ะ หมักทั่วนี่นะ
ว่าสิตำเนาะน้อยบ่ตำใช่ สิไปตำกันเนาะ
มันก็พิษสูตรแล้วแต่มันก็หมักทั่ว
สิไปตำกันเนาะ
แต่คนละอย่าง มามามา แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
โอ้
อย่าว่าจังซั่น
เผ็ดแห้ง เนาะ ตำกินบ่ได้
เดี๋ยวโยกโป้ไปคนแล้ว ช่องเลือกภายนอกสิหายวันนี้
เยี่ยมเลย
เผ็ดๆจ้ะ คุณหมอน้อยบ่สิหาย อ่ะยืนกิน ให้มันจ่าน้อยมากินข้าวบ่ลูก หมักกระถิน
อย่างเพชร เดี๋ยวเราอย่างเพชร
หมักกระถินน้อย
ขอบใจ
พักกินกับ แก้มตำหูนี่ก็อยู่ในเฮือนเฮาเองหมดเลยพี่น้องเอ้ยสบาย แซ่บบ่แพ่ แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
ของเผ็ดหน่อยนึง
แซ่บอยู่
ไม่เท่าไปตำทั่วอีก ไม่จะตำกับตำมัน
ความลับเรื่องบ่ยาก กินเรื่องบ่ยาก
นอนนาคนเดียวผีบ่หลอกบ่
มันจะไปหยอกคน กินเคยเห็นเสือพวกใช้เข่า ไม่ผีหรอก มาเขา ถ้าเราผิดยาก มันรับได้บ่ยาก แต่มองคนรักมันต้นมันตั้ง
เลือกอายก่อนเด้อวัน
มาหาอยู่ทั่วก็ทั่ว
หลานชายก็อายกล้อง หลานชายฟ้าแฝด หาก็ได้จักปีแล้วลูก
จัก
บ่จัก
เจ็ดเขา7 ปี
ฮอดหรือว่า7 ปี
ฮอดแล้ว
ฮอดบ่ ตอนนี้ก็พากันกินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กินข้าวกับตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้เนาะ หลังจากที่กินข้าวแล้วก็ออกมา อยู่สวนต้นหมากนาวคือเก่าสวนหมากนาวหั่นนะพี่น้องนี่มีแต่หมากใหญ่ๆเลยเนาะ จังใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะมาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะฝากความคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยถึงว่าสิบ่ได้ลงคลิปกะยังคิดฮอดคิดถึงฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปเบิร์ดสู่บอนสู่ที่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้กะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องโดนๆมาทักทายเธอนึงเนาะ เพราะว่าหยังกะเพราะว่าแม่น้องมินตาก็ยังคิดฮอดทุกคนคือเก่าเนาะ ก็เลยโดนๆมาทักทายเธอนึงพี่น้องเลย ช่วงนี้ก็ถือว่าแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วแต่ว่า เวียกงานของแม่น้องมินตานี่ก็ยังคือเก่าเนาะ ไปสอนนักเรียนมาพี่น้องเลยก็มาพักเที่ยงอยู่บ้านก็มากินข้าว กับครอบครัวเนาะบางมื้อก็พร้อมหน้าพร้อมตาแน่บางมื้อก็ บ่ได้อยู่น้ำกันดอกก็คือมื้อนี้ก็ทาง บ่นะแล้วก็ไป เฮ็ดเวียกน้ำลุงเพิ่นพี่น้องเลย มื้อนี้ก็ได้ ส่วนว่า ลูกชายกับไปเฮียนอยู่มัธยมผลเนาะก็บ่ได้คอยอยู่พร้อมกันปานใดรอบเที่ยงนะพี่น้องส่วนหลายก็สิเป็นรอบเช้ากับรอบแลงอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแน่ สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี่ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจหลายๆพี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหาเงินหาข้ามขอให้ร่ำให้รวยเบ้อสุขุสุขคน นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเด้อทุกคนเลยเนาะสำหรับแม่น้องมินตาคลิปนี้ จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี